ของคนที่คลอดลูกแล้วน้ำนมไม่มา
โอ้
นี่เหรอติ้งต่างอ่ะ
ครับ
ติ้งต่างอ๋อใบจะเป็นขนนิดหน่อย
นะ
อันนี้ติ้งต่าง
อันนี้เครือฉลูพันธุ์นี่พวกนี้สำหรับ เลือดออก บาดได้รับบาดแผลเนี่ยเด็ดเอายางมันเนี่ย ยางใส่
อันนี้เครือฉลูพันธุ์
จากเครือฉลูพันธุ์
ใส่แผลได้นะ
ใส่แผลได้ เด็ดปุ๊บมันจะมียาง
อ๋อครับ แต่ใบมีขนเนาะคล้ายๆมีขน
มีขน
แล้วอันนี้ต้นอะไร
เหมือนกันอันนั้นอะไรนะจ๊ะ
อั นนี้ตับเต่าตับเต่า
ต้นตับเต่า
ตับเต่า
ตับเต่านี่แก้อะไรจารย์
ตับเต่า
เนี่ยไปเนี่ยเกิดผิดที่แล้ว
ตับเต่ามันกินหน่วยได้กินหน่วยได้รากมันก็
อ๋อหน่วย
รากเป็นยาเป็นสมุนไพรเหมือนกัน
เนี่ยที่เขาเรียกว่าบ้านเพชร
กินหน่วยตับเต่า
ตับเต่า
ครับ
เออนี่แหละต้นเพชรนี่แหละ
นี่ต้นเพชร
เนี่ย
นี่ต้นเพชรต้นเพชร
นู่นที่เต่า
ไม่รู้จักเพชรนึกว่าเพชรเป็นเม็ด
นี่ต้นตานุกรด
ตาอะไรนะครับ
ตานกกรด
ตานกกรด
จากตานกกรด
อันนี้ก็เป็นยา
เป็นยานี่ถ้าเวลาหิวน้ำปุ๊บ ผ่าเปลือกอม
อ๋อนี่ต้นใหญ่มัน
ชุ่มคอนี่ต้นใหญ่นี่จะชุ่มคอ
นี่ต้นใหญ่ดำเลย
จะชุ่มคอตานกกรด
ตานกกรด ทาเปลือกอมเวลาหิวน้ำได้เข้าป่า
เวลาหิวน้ำได้เป็นสมุนไพรเหมือนกัน
ครับ
หน่วยมันจะสุกแล้วออกแดง
อ๋อกินได้
ๆดอกมันนี่หนาตุ๊บแล้วดอกมันสีขาว
ตานกกรด
ตานกกรด พวกก็ทำด้ามมีดด้ามขวานนี่ช่วงเนี้ย ตานกกรด
อ๋อ โอ้นี่ป่าสมุนไพรเลยนะพอลงมานี่เจอเนี่ยเนาะ นี่ต้นเล็กมัน
แต่ต้นเล็กมันแต่ต้นใหญ่
นี่ต้นใหญ่มันสีดำ ตานกกรดโอ้แก้กระหายน้ำกลางป่าพระธุดงค์ก็
นี่แหละเอานี่
ใช่ตัวนี้
เดี๋ยวท่านดร เจอของตัวที่จะมาหาแล้วกลับเดินข้ามไปเนี่ย
ไหนอ่ะ
นั่น
เอ้าเหรอไหน
เนี่ย
สินธรวัลลี อ้าวจริงด้วย
อ๋อเนี่ยมันไม่ใช่มันตายแล้วมันพอถึงนี่มันจะทิ้งใบมัน
ทิ้งใบผัดใบ
นี่แหละนี่แหละต้นเขียงแหละ นี่แหละไอ้ที่วันลีแล้วเนี่ยวัน
สินธรวัลลีต้นประดงแดงไง
เนี่ยประดงแดงแล้วนี่ นี่แหละเดี๋ยวไปหาต้นสดมันมีอาจจะมี
โอ้น
ต้นมีอยู่แล้ว
ี่ยังไม่ตายนี่ขุดได้
ได้
แต่ว่าปล่อยเขาไว้ก่อนสงสาร
อันนี้อะไร
นี่นะตับเต่าตับเต่า
ตับเต่า
ตับเต่าเขาไปเลี้ยงควายควายกูหายแม่ผู้ด่าง
คนตีต่าง
อันนี้รู้จักนกกระบอกนี่
กระบอกครับรู้จักครับ
กระบอก
โอ้กระบอกเคยเห็นแต่กลางทุ่งอันเดียวกันไหมอาจารย์
อันเดียวกันอันเดียวกัน
กระบอกที่กินลูกมันได้ใช่ไหม
อันนี้ได้ กระบอก
ภาษาไทยเขาเรียกต้นจบกจบกนี่ ต้นใหญ่ เข้าป่าหาสมุนไพรนี่ต้นปลง
อันนี้แต้วแดงแต้วแดง
เนี่ยแก้วแดงเหรอครับ
แต้วต้นแต้วต้น
แต้วอ๋อแต้วแต้ว
แต้วแดง
แต้วแดงกินยอดได้ใช่ไหมเนี่ย
กินยอดได้ แต้วแดง
แต้วแดงต้นใหญ่
อะไรเนี่ย
นี่กินยอดเป็นผักได้
แต้วแดง อันนี้ต้นลังที่ต้นเต็งต้นลังนั่นเลย
เอาไว้
ต้นหลัง
ตามไม่ทัน
ต้นลังต้นลัง
หลังกับเต็งมันจะแตกกันต่างกันยังไงจ๊ะ
แตกต่างกันแตกต่างกัน
โอ้เยอะแยะเลยเนาะเนี่ยเนาะ
อันนั้นใช่เล็บเหี่ยวไหม
อันนี้นี่ต้นตาลกดดิ
อ๋อตานุกรดล่ม
ตาลกดมันนี่หน่วยเอาลองติดหน่วยเลยนี่
โอ้นี่เห็นหน่วยแล้ว
นี่หน่วยนี่ติดหน่วยเลยนี่นี่
นี่หน่วยตานกกรดนี่
หน่วยเขาเนี่ยนี่ หน่วยเขากินได้แต่ว่าให้มันสุกซะก่อน
อ๋อ สุกแล้วกินได้ใช่ไหมอาจารย์
กินไม่กินแล้วกินได้
นอกจากแก้กระหายน้ำแล้วมีสรรพคุณอื่นไหมครับอาจารย์
แต่ว่ามันแก้ได้หลายอย่างนะ
แก้ได้หลายอย่างเนาะตานกกรดเดี๋ยวไปดูว่าแก้อะไรได้บ้างนะ
ต้องไปดู
ตานกกรด นี่
นั่นอะไร
นี่เห็นทั้งใบ
อันนี้ต้นด่างโยม
เห็นทั้ง
นี่โยมไปดูนี่
ผลเลย
เนี่ยมันสวยนะเนี่ย
ครับ
นี่โยมนี่ต้นด่าง
ไหนครับ
แต่ว่าภาษาอื่นก็ไม่รู้นะภาษาบ้านเราก็เรียกต้นด่างนี่ก็แล้วออกดอกเนี่ย
ต้นด่าง
ต้นด่างนี่พวกนกกินต่างๆมันจะมาเอาลูกไปให้ไปเลี้ยงลูกมันไปกินเนี่ย
โอ้โห
โดยเฉพาะนกสาลิกาเนี่ย จะเต็มต้นเลยนกแก้วนกสาลิกาเนี่ยนะนกกระลิง
อ๋อ ครับ
นกกระลิงนกขุนทองนกแก้วนกสาลิกา
นกกระลิงกับนกกระลิงนี่เดียวกันไหม
ตอนที่มี
นกกระลิง
นกกระลิงนกกระลิง
นกแขกนกแขกเต้านกกระลิง
อันนี้ที่เห็นมันนี่
เป็นพันธุ์เดียวกัน
เห็นมันนี่คืออะไรครับเนี่ย
นี่กำลังนี่ดอกมัน
นี่ดอก
นี่ดอกมัน
แล้วลูกจะเป็นยังไงครับ
ลูกมันก็ลูกมันใหญ่นิดนึงออกมาใหญ่ๆนิดนึง
เหมือนลูกว่าไหม
กลม เหมือนกับ
ลูกมันเหมือนลูกหว่าไหมน้อยกว่าลูกหว่า
กลม อ๋อครับ
ต้นด่างเขาเรียกต้นด่าง
ต้นด่าง
ต้นด่าง
ต้นดัง
ต้นด่าง
ใช้ใบใช้กินอะไร
คนโบราณเนี่ยเขาจะเอา
โอ้นี่ความรู้ใหม่เลยเนี่ย
พวกเนี้ยไปเผาไฟแล้วไปแช่น้ำแล้วให้น้ำมันใส
เนี่ยนะ
จ้ะเอาไปแช่เอาไปเผาไฟ แล้วก็เอาขี้เถ้าไม่แช่น้ำแล้วน้ำจะใสเขาจะเอาน้ำเนี่ยไปผสมไปทำอย่างอื่น
มาซักผ้า
อ๋อ
เนี่ย
เอาน้ำมาทำอะไรนะ
นี่แหละ
เอาไปทำยาทำอะไรได้
ไปทำยาได้
ทำยาได้อีก
ครับ
ดื่มได้เลยไหมครับ
วิธีมันหลายขั้น
ฮะ
ดื่มได้ไหมน้ำที่แช่นี้แล้ว
ดื่มได้อาจจะดื่มได้นะ
ครับ
โอ้
เรียกต้นด่างต้นด่าง
ต้นด่าง
ต้นด่าง นู่นเห็นใบแดงๆนู่นไอ้นู่นน่ะนั่นกระโดนป่าด้วยน่ะ
โดนป่าครับ
นั่นน่ะใบแดงๆน่ะ
กระโดนครับกระโดน
จ้ากระโดนป่า
โอ้เนี่ย แดงนี่ใหญ่เลย
โอ้
เนี่ยมันจะ
โอ้โห
ส่วนมากจะเป็นป่าลัง
เข้าป่านี่ไม่รู้จบแล้วเนี่ยสมุนไพรอีกเพียบ
ป่าลังป่าลัง นู่นต้นอ้อยช่างต้น
นี่ป่าลัง
อ้อยช่าง ต้นอ้อยช่าง
ต้นยางนาก็งามอยู่นะเนี่ย
อันนี้ต้นลักนี่นี่เห็นไหม นี่ต้นนี้ต้นลัก
ต้นไหนครับ
ต้นลักนี่เนี่ย
นี่ผักหวานหรือเปล่าเนี่ย
ไหนครับเดี๋ยวต้องดูทีละอย่างครับเดี๋ยวเพิ่งอันนี้ต้นอ้อยช่างครับ
ต้นลัก
ต้นลักอันนี้นี่ถ้าคนแพ้อย่าไปเข้าใกล้มันเลยนี่ต้นลัก
อ๋อ
นี่ต้นใหญ่มันเนี่ย
นี่ลักป่า
นี่ต้นลักป่า
ใช่ต้นลักที่เขาทำลักยมไหมอาจารย์
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
หรือเขาอาจจะทำก็ไม่ได้นะคนลาวเรียกว่าต้นน้ำเกลี้ยง
อ๋อน้ำเกลี้ยง
ถ้าคนแพ้มันนี่ถูมันไม่ได้เลยเนี่ย
คันเลยใช่ไหม
วายผื่นเต็มหน้าเต็มตาเต็มตัวเลย
โอ้โหครับ
เนี่ยไอ้ต้นเนี่ยต้นลักเนี่ย
เออ
แต่ว่า
ต้น ลัก
คนโบราณก็ชอบไปทำด้ามปืน
ครับ